วันนี้ไม่รู้นึกคึกอะไร อยู่ดีก็อยากเล่น Bijan มันอ่านถูกใช่ไหม Bijan ใช่ไหม ช่างมันเถอะ Bijan ใบจาน <laughs> ดูโล่ดิ แทบไม่ได้จับเลย ตัวนี้เป็นเมนใครแล้วดูเกมนี้แล้วหงุดหงิดก็ขออภัยด้วยละกัน ไปลุย ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ แต่ยังไม่ต้องกดก็ได้ ดูไปก่อน ถ้าดูถึงท้ายคลิปแล้วค่อยกด ส่วนใครอยากสนับสนุนค่าอาหาร อุ้ย พูดอย่างกับเราเป็นหมาเป็นแมว <laughs> ใครอยากสนับสนุนค่ากับข้าว ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ขอบคุณครับ ส่วนรูนพลังแฝงก็ตามนี้แหละ ปกติทั่วไป มาแก๊กเจอหน้าซัดก่อนเลย มันจะไปดึง มันจะไปดึง ไม่นะ ลีมันเนี่ย ไม่รู้ <laughs> ไม่เห็น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้อยู่ ทบครับ ทบ เติบ เติบ จะมาเอาบัฟแดง แต่ต้องช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนถอยมา เอา มันเข้าป่าวะนะ เห็นแวบๆ ชิบหายละ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> ไม่นะ เฮ้ย กลับมาป่า โอ้โห เรียบร้อยละ นิดเดียว เกือบได้ ป่าก็เรียบร้อยเลย <laughs> เดินไปมันรู้แล้วอะ <laughs> โอ้โห ฉลามอ่านเกมขาด แม่งไม่กลับไปฟาร์มแล้วแม่งไปบัฟเลย <laughs> อ้าว ชิบหาย พอตายตัวโลมผิดว่ะ เอา ตัวโลมผิดที่ตัวโลมเฉย เอาตัวโลมามันจะรอดเหรอช็อตเมื่อกี้ ตัวโลไม่ได้ไปช่วยอยู่ดีอะ เกี่ยวอะไรกับตัว ตัวโลมันวาร์ปไปหาได้อะ ตัวอะไรมันวาร์ปไปหาที่บัฟแดงได้อะเมื่อกี้ โถ่เอ้ย ให้ไปช่วยเลย เอาให้ได้แล้วกัน <laughs> สิง มันเขี้ยว ไม่ใช่มันเขี้ยว มันอีกแล้ว ไม่ชอบหน้าแล้ว เกิดอะไรขึ้นจะไม่ไปช่วยเลย ไปเพื่อน คู่หูขวางนรก Bad boy bad boy what you gonna do <laughs> เรียบร้อย ไปเถอะ ยก <laughs> ยกสวยเข้าร่องพอดี ตึม สวยงาม อย่างน้อยก็ได้คืนมาหน่อย ชาบชาบชาบ โอเค reset reset เฮ้ย เข้ามา เอาไงดี โอ้โห เดินไม่ทัน โถ่เอ้ย ถ้าอยู่นี่ได้ไปแล้วนะเนี่ย โถ่เอ้ย มันวาร์ปเสร็จพอดีอ่ะ มัวแต่ดูของ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอชน รอชน เพื่อนไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น เรียบร้อยโดนแลนไหมเนี่ย โอเคได้อยู่มันฟิกหลบแต่ก็ยังได้ แต่เพื่อนโดนแลนต่อยหายเลยว่ะ <laughs> เถอะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ โอ้โห รีเฟกไวชราจัดเลยโต กดสตันไม่ติด เด้อมันพุ่งไปแล้ว เสียเปรียบเลย เออ เอามัน เอามัน ตีมัน ตัวได้เปรียบอยู่แล้ว โอเค มา เอาใหม่ reset reset พุ่งละจ้า bad boy bad boy what you gonna do เรียบร้อย เออ shutdown เอาแต้มคืนมา สวยงาม สวยงาม ได้ shutdown ได้เงินด้วย โลมีเงิน อย่างนี้ออกของไวหน่อย เชิบเชิบเชิบเฮ้ย มีล็อกไหมเนี่ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะมีล็อกแล้ว โอ้โห นิดเดียวเอง โอ้ย โดนดึง เอาไงดี รอแป๊บ อีก6วิเพื่อน อีก 4 3 2 1 แต่ไม่มีคนโผล่แมปเลย ไปล่างเลยไหมเนี่ย ไม่เอา ไปบนดีกว่า มาเพื่อน Bad boy bad boy what you gonna do what you gonna do ตูม <laughs> เรียบร้อย รออีก 26 วิ เขาเดินมันออก cooldown เท่าไหร่วะเนี่ย แป๊บแป๊บแม่งวิ่ง แป๊บแป๊บแม่งวิ่ง โอ้ยแรดโดนแรดโอเค ได้อยู่ได้อยู่ กดตันสวย กดล้าง โอ้โห ยังได้อยู่ carry ยังไม่ตุย สวย สวย สวยก็บ้าแล้ว damage ขาด ulti carry หมด โอ้โห ฉลามลำเกี้ยงเลย เกือบสวยแล้ว แม่แต่ carry ulti หมด damage ขาด เอาใหม่ bad boy ไม่ bad boy อันนี้ใครเนี่ย ชนซ้ำ ถึงจะไม่ชนแต่ก็ทุบโดนนะครับ อย่ามายุ่ง เองไม่ใช่คู่หูข้า ปากไม่ดีต้นเกมเนี่ย เก็บ dark เก็บ dark โอเค เฮ้ยเชิบเชิบเชิบ ข้างบน ข้างบน 20 วิ โอ้ย ทำไมมันนานจังวะ 20 วิเนี่ย โอ้ย นานเท 9 8 7 ไม่มีแล้วไม่รอนะทุบอะ โอเค ล็อกไว้ สวย เอา ชน ชน ต่ำ หนีเพื่อน หนี หนี พี่แจนจะไม่ยุ่งกับฉลาม skill หมด โอเค reset ซุ่มรอเหยื่อไปแล้วจ้า ตั้ม เรียบร้อย แต่ตัวอื่นมา <laughs> โอ้โห จบเจ้าไม่เล้าเลย ไม่ ฮือ ได้ carry แต่เสีย2ตลอดเลยเว้ย <laughs> ทีมมันรอเติมตลอดเลยอ่ะเธอเอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> ปลอบใจตัวเอง สกอร์นำแต่เกมตามครับท่าน อุ๊ยข้างล่าง ข้างล่างโผล่ดิโผล่ดิไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า bad boy bad boy what you gonna do เอ้ยโดนมันเล่นแง่ปะเนี่ยโอ้โห ถือว่าซื้อฟิกเข้าแล้วกัน เดี๋ยวเอ้ย มันได้ยินเสียงแน่เลย ไม่มี skin ไงเสียงมันลั่นไงเวลากด ulti เสียงดังจัด <laughs> ไม่มี skin เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เพื่อนโดนดึงไปเล่นอีกแล้ว <laughs> แก๊กแม่ง จะแม่นก็แม่นซะ ตาไหนหยุดทีมเรานี่ไม่แม่นเลย แต่เราเล่นนะเราคนเล่น <laughs> ไม่ใช่คนอื่นเล่น ไป ไปไม่ไปดีกว่า เฮ้ยเพื่อนโดนแต่ไม่อยากไปเลยเอ้ยยะ ไอ้ยะ ปากดีแต่ก็เล่นดีด้วยได้อยู่ <laughs> เฮ้ย เดินวนไปก่อน เดินวนไปก่อน รอเคลียร์ dark หมดก่อน เมื่อกี้เราขับไปชนตอนนาทีเท่าไหร่วะ มันมี flick ตอนไหนเนี่ย ไปละไม่สนละมังกรแน่ๆมันอยู่เอาตัวนี้ละเว้ย โอ้ยโดนไม่โดน ไม่โดนล้างไปแล้วแต่แม่งดูดยาว โอ้ยโดนแล่เล่นโอ้โห โถ่เอ้ย ตัวซีซีเกมนี้แม่งเต็มไปหมด แต่ล้างแม่งได้แป๊บเดียว แค่ล้างแก๊กก็ไม่พอแล้วโอ้ยเราปิงอีกเน็ตก็ไม่ได้โหลดยังฟังเพลงอยู่เลย กลับมาแล้วปิงไปเกือบนาทีหวังว่าจะไม่โดน AFK นะ โอ้โห เรียบร้อยดี ไปเคลียร์ลึกขนาดนั้นแมปมืด ทีมเราออกไปไม่ได้ดิ พอตุยแล้วก็กดยอม ตามสเต็ป ยอมให้เขาไป dark เฮ้ยต้องชนแล้วไหม ไม่เอา save ก่อนหาเงินก่อน รวยวันนี้ก่อน รอ carry แรงๆอย่าพลาดโดนดึงก็พอทีมเรา ประชาชนแล้วครับ ชนทุบทุบ โอ้ยทำไมเราไม่กด stun ไม่รู้แหละดีเฟกไวชลาเว้ย เถอะเอ้ย ไม่นะสองป้อมเลยปะเนี่ย สองป้อมโอ้ แต่ได้มา2ตัว3ตัวโอเค เอา dark สวนได้ อย่างนี้ได้สวน อย่าแตก3ทางก็พอ ถ้าไม่ใช่ creep ใหญ่ยังเคลียร์ไหว เพื่อนมาเร็วเพื่อนจะชนแล้วจะชนแล้วไปแล้วจ้ะ ปั๊มชนหยอกชนหยอก ไม่กล้าเข้าหรอก โอเค ได้ dark แล้ว ได้เล่น ได้เล่น หลีแป๊บ หลีแป๊บ เฮ้ย ชาลอต สวยงาม ได้ red มาด้วย สวยสวยสวย คนเราเยอะกว่าตลอดเวลาอย่างนี้ ยังได้อยู่ อยู่ต่ำทำไมเนี่ย <laughs> ยังได้อยู่ โอเค ปล่อย dark เฮ้ย ไปแล้วเพื่อน bad boy bad boy What you gonna do What you gonna do อยู่ไหนวะ อาจ้อย นิดเดียว นิดเดียว โอเค เคลียร์ creep ดันเลนเพื่อน เคลียร์ creep ดันเลน พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวโดนดึง สกอร์นำแต่เกมตามเยอะเลยเว้ย ซุ่มก่อน ซุ่มก่อน เฮ้ย เขาเช็ค อย่าเข้ามานะ โอเค อย่าเข้ามา เฮ้ย โอเมน โอเมนไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ เพื่อน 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 ตับ เรียบร้อย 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 เราโดนล็อก เรียบร้อยชน ไม่ทนละ ถึกไว้ก่อน กดล้างไว้แล้ว กดล้างไม่ติดหรือยังไงเนี่ย โอเค เฮ้ย สวยซะงั้น โอเค โอเค จบเลยไหมอย่างนี้ จบเลยแหละ ติ๊กบนเผื่อไว้ก่อน ดูไว้นะเพื่อน ดูไว้ ข้างบน โอเค หมดตี ชนะแล้ว โอ้โห แทงไทยไฟเดียวเว้ย เฮ้อโอเมน เองผิดเองที่ไม่เดินเข้ามาเช็คแอล เรียบร้อย สวยงาม จบไปอย่างสวยงาม Victory ได้ MVP ด้วย ไลค์ทุกคน แต่ไม่ไลค์ป่าเว้ย ปากดีต้นเกม ถึงจะเล่นดีก็เถอะ <laughs> MVP 2 ดาวไหม 2 ดาวไหม ฮะ ได้ 108 คะแนนเอง เถอะ จบแล้ว แค่นี้แหละ ใครดูถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยเด้อ ขอบคุณครับ ไปแล้ว บาย